เพิ่งมาฮอดจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดียามเช้าจ้า พายายมามาขายถั่วพี่น้อง ปกตินะ ตี 5 ตะเว็นมันสิขึ้นนะพี่น้อง ตี 5 กว่าแล้วมืดครึ้ม แม่ค้าพร้อมแล้ว แม่ค้าพร้อมแล้ว ปู๊ด มาแต่จักโมงแสง ตี 4 พู้นพี่น้อง นางตื่นมาคือว่า เออ ท่านนางท่านไป
ไปเฮือนเจ้า เจ้ายังบ่ลุกจ้ะ
<laughs> ชวนมาตี 4 เนาะ มืดก็มืด เรื่องอันไฟอันมาพี่น้อง กบเขียด หอยจ้ะ
เขียดมัน 20 บาทบ่
ถุงละ 20 บาท เขียด ถุงละ 20 บาท จักได้ของสุกของดิบบาดที่นี่
ฮะ จ้า
ถุงละ 20 บาท 40 บาทจ้า ดิบกับสุกพี่น้อง นางต้มเมื่อคืน นี่แหละของบ้านเฮาก็จะมีปานนี้เนาะ มีแต่ผักหญ้า ทางนี้ก็จะเป็นของใช้ อันยายข้างบ้านนี่มั้ง ยายหน้าบ้าน โอ้ หมากหุ่งสุกเจ้านะ หลายดี หมากหุ่งสุก ไอ้ผักบัวเลยแต่ว่าเนาะ
แม่น
ผักบัวเลย ผักกาดเนาะ มีกระป่น ส้มผักเสี้ยน หมากพริก
กำเท่าใดผักบัวเลย 10 บาท
กำละ 10 บาท กำละ 10 บาท ก็จะประมาณนี้พี่น้อง บักใหญ่ๆ เลย ผักแก้วก็10 บาทบ่นะ
เออ
โอ้พี่น้องประกาศ
<laughs> บักโลงๆหนึ่ง เต็มกำอันเนี้ยเออ
กับมักใหญ่10 บาท ช่วงนี้กบเนาะ ปนกบ
กบก็อึดเบิดเลยเด้เอามาให้เท่านั้นทงหนึ่ง เอามาให้บางตื่นว่านี่ขายอยู่กับบ้านให้
เออ มันไปเงี้ยงบ่
มันไปเงี้ยงและเขียดมันได้โลหนึ่งวาน มาขายยังเจ้านะเจ๊
พายมาขายทั่ว อิหยัง เออมากอก เออตัวมันเป็นก้อนกระสุกกันเนาะมากอกเนาะ อันนี้มักถั่วถั่วปลีก็มี ถั่วปลีหน่อไม้เก๋เรียบร้อย
ไม่ไล่
พร้อมแกงนะคะ หน่อไม้ไล่
แยกไว้เขาก็สั่งอยู่บ้านน้อย30
กินละอยากอยู่กินแล้วก็กระเพาะคือ
แดงมาแล้วจ้ะไป
เขาอันปั่นเครื่อง
เริ่มนานแล้วพี่น้อง ขายขายขายอยากขายจะทั่วจะทั่ว ไปเบิ่งนางใหม่กับพี่น้องโอ้ว่านางขายอีหยัง ป้านคือดูเถอะเฮ้ย นางซุปดอกไม้ซุปหน่อไม้
20 บาทเดียว
ถั่วปีดกโยย
ดก
มาปักใหญ่พี่น้อง มักถั่วเนื้อเลยพี่น้องนัว เนื้อหมักใหญ่หมักเนื้อตำแซ่บ ทั้งพี่สาวนางนะพี่น้องก็ขายกับเขาว ขายข้าวผัดขายผัดเสร็จเนาะ
มึงซื้อซอยหมูแน่
โอ้ยเดี๋ยวก็เบิดน้อย ด้านนั้นนี่ก็จะเป็นเนื้อกินก็จะประมาณนี้พี่น้อง
มันหักมาแห้งมือนะ ไปเก่าใช้ให้หน้าเพื่อคือ
ข้าวผัดยำผัดเส้น ว่าจะแจ้งขึ้นมาคนเริ่มหนาเด้อพี่น้อง
มีเท่านี้ถุงเดียว เอาหรือเปล่า
มีแล้วกูซื้อมาละ มึงก็จ้าแต่ขายให้แต่กู กูบ่ได้เรื่อง บ่ได้ถือเงิน
เซ็นไปก็ได้เฮ้ย
น่ะ เซ็นก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
หน้าใหญ่อยู่เซ็นได้
<laughs> เริ่มหน้าเริ่มใหญ่แข่งกับมึงแล้ว
แล้วเกี่ยวเขานะ
บ้านนางก็อยู่นี่พี่น้อง ตรงข้ามกันนี่แหละ บ้านนางในตลาดนางก็ขายง่ายนะพี่น้อง
มีแต่ตัวใดกันมันอาการมันบ่คือเฮาบ่เคยเห็น มีแต่โทรถามลาวว่าเอายาหยังมาใส่ ซื้อเอา ไปเที่ยวมื้อนี้ค่อยนะ
เจ้านะ เอาเที่ยวแล้วนะ
ร้านผลไม้พี่น้องก็มีจ้ะ ร้านหมูนี่ มีอยู่สองหม่องพี่น้อง มีสองที่จ้ะ หอมได้อยากเด้
เฮ้ย มันได้คนแก่ขา
บ่ได้ถือเงินมา เขาบอกเขาจะสิ
อยากขาย อยากขายมัน
อยากขาย หลายคนก็แสนเคยเห็นนะจ๊ะ ตรงข้ามบ้าน ตรงข้ามบ้านยายอ้อยล่ะ เพิ่นมาขายมันเทียน ขายมันเทียน อันร้านนางแสงแจ้งแล้วจ้ะ แจ้งแล้วนะคะ เบี้ยมะเขือก็มีด้วยพี่น้อง
เขือ
บวบอ่อนๆ
10 บาทเลยนี่ เอ้ย เบิ่ง
เนาะ แกงสองเทื่อ
นี่ 10 บาทเอง
สุกหลายเลยพี่น้อง
ปิ้งเต็มอันนี้มีคนซื้อ
สุกหลายเลย มื้อใดบ่ทันนะ จะแม่นยุ่งยิ่งยุ่งยิ่งอยู่ มื้อใดเตรียมพร้อมบัดเงียบ มาแต่ตี 4 ไปพี่น้อง เพื่อมาดังไฟดังฟืน
ลืมหัวน้ำกิน
แหกปากที่อยากขายจ้า อยากขาย ปิ้งหัวใจวาย <laughs> ริดสีดวงก้น <laughs> บอกไปตามไป
มีแต่สานี่ปีกนางฟ้า เขาหักคือได้ตอนนี้เขามีสิทธิ์เลือกมาแล้ว เขาก็มาซื้อ
ถั่วจ้า ถั่ว ถั่ว อันนี้ฮ้านหมูพี่น้อง มื้อนี้นางบ่มา นางติดงาน ฮ้านหมู อาหารหมูมีสามหม่องนะ สมัยมีแต่ผักหญ้าคาคิงก็มีแต่ของบ้านเฮาเองเนาะ จะสิแกะไว้เขาเบิ่งพี่น้อง อันนี้สุก มีสุกกับดิบ ถั่วดินจ้า ถั่วดิน ตัวดิบตัวสุกก็มีจ้า ฮะ เบิ่งบรรยากาศในงาน <laughs> ในตลาดพี่น้องก็จะประมาณนี้นะ เบิ่งนะคะว่าจะหมดหรือไม่หมด เบิ่งแล้วแนวที่เขามัก ปิ้งไก่จะขายดีพี่น้อง ปิ้งไก่ประจำ นางยังมากิน นางเฮ็ดแซ่บๆ ให้มาขายเองว่าเบิดบ่เบิดเด้อพี่น้องเด้อ ดูสิว่าถั่วของพวกเราจะหมดไหม
น้องเฮาเขาว่าจู ละกวักคือ ละกวักคืออันนางกวักนี่แล้วอ่ะ
มันเป็นอันนั้น หมากใหญ่ให้ความงาม หมากน้อยให้ความหวาน
เริ่มเงียบแล้วเนาะ เริ่มบางแล้ว คนก็ได้พี่น้องเข้ามาแป๊บเดียว เหลืออะไรบ้างนะคะ พี่บักถั่วดินดิบบ่เหลือ บริการเลยบ่ ขายแต่สุกเนาะ ได้ขายแต่ตัวสุก เบิ่งปิ้งนางวันละลายบ่ แน่เบิดแล้วเด้มัน
มันมืดคน โอ้ย มันก้มก่อนเขาก่อน บ่มั่นใจว่ะ หาเงินให้หมอก่อน ให้มันแล้ว เอาอีกเลย โอ้ย บ่แล้ว บ่ บ่ เฮ้ย เยอะเนี่ย เงินกีบนี่เท่าไหร่ ซื้อให้มันแล้ว 2,000 เนาะ เอา บ่มีทอนดอก มีอยู่เงินนะ
เอ้ย แดดออกแล้วจ้า แดดออกดูหน้าร้านสิ ยังเยอะหรือหมดแล้ว ได้บาง ไก่พูดละ เดี๋ยวหมด เดี๋ยวหมด เราก็เหลือซ้ำนี่ป่ะพี่ กับตัวดิบ ตัวดิบใช้ส่วนมากเขาแทบบ่ได้ขายเลยพี่น้อง เขาเจ้าซื้อแต่ตัวสุก ยังรอบอีก รอบก่อนนะคะ ก็เบิดแล้วของเรา มื้อเช้าเต็ม
อาหารบ่ย่างนี่
จ้า เก็บ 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 เหลืออะไรบ้างของพวกเราเอ่ย
ยังเบิดตัวนี้นะตัวนั้นยัง
นี่ ขายน้ำก็ซื้อน้ำพร้อม <laughs> ซื้อมัน ส่วนมากก็จะเหลือดิบ เหลือดิบหลายถุงอยู่
ถ่ายคลิปแล้วก็สั่งคลิปข่อย ข่อยสิถ่ายกล้วยเด้อ ไปถ่ายคลิปข่อยก็เป็นคลิปเจ้า ข่อยขายกล้วย
เอาเฮ็ดตี้ขายตี้ละ เฮ็ดตี้แหกปากตี้ กล้วยครับ กล้วยแซ่บแซ่บ
อายดอก ข่อยกับเจ้าน่ะไป
กล้วยคนกิน บ่ให้ยก <laughs> กล้วย กล้วย กล้วยลิงจ้า กล้วยลิง
เอาเด้อ ข่อยสิย่างไปเด้อ
เออ เฮ็ดตี้พัวพัวพัวเนี่ยตี้ เออ อ้ายเพิ่นที่อยู่ในบ้านแหละพี่น้อง
ขายกล้วยพี่น้อง ขายกล้วย ตื่นสวยมาสวย ขายสวย ซื้อ ซื้อ เอากล้วยมาปุ้นเงินปุ้นคำพี่น้อง หวี 20 หวี 30 นี่มา ซื้อซอยแน่
หวี 20 หวี 30
เออ เอา
หวีละ 20 บาทกับ 30 บาทนะพี่น้อง
ดีกว่าพาย M16 มาขอ แต่ว่าซื้อซอยแน่
บักใหญ่เนาะ
เออ เอาซอยแน่ ซอยได้ บ่ได้พาย M16
เอากล้วยมาแลกเงินเนาะ เอากล้วยมาแลกเงิน
ซอยแน่
ปี๊บ บ่แม่นมีแค่หวีสองหวีแล้วจ้า
บ่ได้ หลาย
ผู้ นี่นะคะรถ เจ้ามาแต่ดอยพุ้น
เออ มาแต่ดอยแล้ว เข้าเมืองผาไดพุ้นได้
ป๊าด มาแต่ทางเหนือพุ้นพี่น้อง กล้วย มาแต่สวน นี่ ผักที่ขายเพิ่น
เอาหากะมาเอื้อยเก็บ
ถั่วปลี หมากแตง เขียด
ยังหลายบ่เอื้อย
โอ้ เขียดอีโม่
เขียดโม่เอื้อยซื้อ 50 ขาย 50 คันเอื้อยสิเอา
บ่ทันได้กินอยู่
ข้อยอยากเฮ็ดอันเป็นคลิปไทย คลิปลาวเฮาเว้าหยังน้อยหนึ่งบ่ได้
เป็นหยัง เขาด่าบ่
บ่ คันเฮาอันเว้าเสียดๆ น้อยหนึ่งแล้วบ่ได้ หรือเรื่องคนถอกคนทางมันบ่ได้ ข้อยอยากสร้างเป็นคลิปไทย คันคลิปไทยแหละ เฮาเฮ็ดบัญชีไทยแหละ การเว้าเฮามันมีประชาธิปไตย สิเว้าแนวใดก็ได้ คลิปลาวเฮามันเว้าบ่ได้
อย่าเว้า อย่าเว้า เขาสิมาจับข้อย
ข้อยได้หลายอยู่
แน่ แม่ค้าก็เริ่มเก็บแล้วพี่น้อง เริ่มเก็บแล้วจ้า อ้าว ยังบ่ทันแล้วเอื้อ ทันแล้วนะ สมมุติว่าก็ยังเหลือข้าวเจ้า บ่แน่ มื้อนี้อาจสิเกี่ยว
สิรอดอยู่บ่ ตัวเองรอด รอด ต้องรอด ต้องเป็นบุญโลก
ทั้งหอยทั้งเขียดยังเหลือ เขียดน้อยบ่นี่
เขียดอันทรายหั่นเด้
อ๋อ เขียดทราย เขาเจ้าขัวเขียดทรายนะ ตัวสุกละสี่นะบ่พี่ ถั่วดีจ้า เหลือสี่ถุง ตัว 10 แล้วข่าวนะอยู่พี่นะ แล้ว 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 อีกสักครู่จะกลับจ้ะ ทำไม
อยากโม่เลยได้ใบคุณได้
โมเมื่อ มา มาให้ป้ากินแน่ มา ป้าขอแน่ เอ้ย เห็นไปเฮือนเขาได้แวบๆ เออ ไปมื้อนั้นยังย้าน เห็นหน่อยย้าน
ไปใช้เจ้าของผักนี่เหรอ ประมาณเลยเว้ย มานั่ง
มาแดดแต่เช้าเท่าละพี่น้อง โอ้ เหลือสี่ถุงต้ม คนเบิดละ เอาไปโลด สามถุงนะ 80 เออ ขายสร้างคอนโดได้เอื้อยเอ้ย <laughs> เอา เฮาเกิดนำหลังเลย เดี๋ยวถุงเดียวบัดที่เนี่ย ไป
ไปเกี่ยวข้าวไป เกี่ยวข้าว
ทันแล้วบ่ได้นะ
ยัง เดี๋ยวส่งไป
หน้าบ้านนะ ได้มื้อแล้ว ระวังมันมาอีกเด้อ ได้มื้อนะ
นะพี่ถุงเดียวนะ เมื่อกินตามทาง มันแดดแล้วนี่ เหลือถุงเดียว แต่ว่าตัวเปียกเปียกนั้นยังหลายอยู่ ยังหลายถุง ขี่รถเปิดประทุนมา พานางมา พี่น้องจ๋า มันลาพาจากกันเด้อจ้า เกินขอบคุณคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วเด้อ สวัสดีค่ะ